สวัสดีครับ บรรยากาศยามแลงๆ ครับ พาบ่าวบาทนะครับ ทำขุดดินครับ ได้ห้าหกเที่ยวแล้ว ขุดดินถมในช่วงของข้างๆ กำแพงครับ มีการเซาะของน้ำนะครับ เนี่ยครับ มันเซาะแล้วก็มันไหลไปครับ ทางต้นไม้นะครับ ข้างกำแพงไหลไป คือมันยุบนะครับ มันก็เลยต้องทำการถมนะครับ โดยบ่าวบาทครับ มื้อนี้มันเป็นพิเศษครับ สิได้กินไก่อบฟางพุ้นนะ ขุดเป๊ะๆ อยู่อะตู้บัด เป๊ะอยู่อะตะน้อง โกยๆ ไปหน่อย ซอยกันขนครับ โดยรถคันน้อยคันนี้แหละครับ ได้ห้าหกเที่ยวแล้วครับ ขยันเป็นพิเศษครับ เอาตรงถมไว้ก่อนนะครับ เอาอีกรถไหมครับ พอแล้วนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหมครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งสุดกำแพงนะครับ อาจจะเฮ็ดกำแพงบ่ทันแล้วครับ ก็เลยมีฮูจ่องป่องอยู่นะครับ บ่าวบาททำการขุดปิดอุดฮูครับ สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ นี่คือบรรยากาศกิจกรรมยามแลงอยู่คอกงัวนะครับ ยุ้งข้าวก็ยังอยู่อยู่นะครับ หม่องเก่านะครับ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับ ให้ภาวะเศรษฐกิจดีๆ ก่อน จั่งว่ากันนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ นะ พอได้เหงื่ออยู่เด้เนาะ บ่าวบาทครับขุด ฮูใหญ่ครับพี่น้อง ฮูใหญ่ครับ ใหญ่กว่าฮูหว่างหนึ่งครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ช่วงเย็นๆ นะครับ ก่อนที่จะกินข้าวกินน้ำ